หมื่นสี่สองเทื่อค่ะ สองหมื่นแปด ก็บอกเจ้าก็สี่หมื่นแปด
สวัสดีพี่น้องพบกับสองสาวปีใหม่บ้านนาสายฮานะพี่น้องเนาะถ้ากับมาหอด ลำปางแล้วนะพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงพี่น้องสวนปาล์ม นี่นะพี่น้องสีหลัง หลังสาวปีใหม่อยู่เนาะส่วนหลังหนึ่งหลังข้างหลังพี่น้อง ก็มี <coughs> ก็
แม่ทำไม่ได้ขนาด
ว่าได้ถ่ายคลิปตอนมาเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาขี่รถเจ้าของมาพี่น้อง บ่ได้ขี่รถทัวร์มาเนาะพี่น้อง เขาขี่รถเจ้าของมาพี่น้อง แต่สาวปีใหม่จะพายางถ้ามันบ่โลมเด้ อาจสิโลม ข้างหลังนี่ก็เป็น เนี่ยข้าวโพดเนาะพี่น้อง อาจจะข้าวโพด พี่น้อง อืม
ก็เงินแม่อันนั้นมื้อนี้มายืมบุญแม่
บรรยากาศข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะ
ก็มายืมยายหยองอีกกับแม่ แม่สองพันยายหยองห้าพันแม่อำสองพัน ห้าร้อย
เออพายางลงพี่น้อง อันนี้ก็ ข้างหลังนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ หลังน้อยเนาะพี่น้องเนาะมีแต่พวกผู้ชายเพิ่นอยู่นี่ก็นี่นี่ก็พวกคนมีครูเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ บรรยากาศเนาะพี่น้อง สวนปาล์ม ก็สิได้มื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดอบรมเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าโรงงานก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตอีกครั้งนึงเนาะพี่น้อง เจ็ดโมงครึ่งเหรอยาย เจ็ดโมงสิบหกเหรอ ก็สิไปตรวจสุขภาพเนาะพี่น้องก็สิมา
ใส่ผ้าเนี่ยที่ใส่
มันบ่มีผ้าใส่แต่มันเปียกหมดเลย อ่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวสาวปีใหม่ก็สิไปกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มันมีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้สาวปีใหม่ก็ไม่เอามาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆว่า วันนี้เรา มา เฮ็ดงานมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเข้าโรงงานแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็ไปเบิ่งคลิปสั้นได้เนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่ทันได้ลงคลิปสั้นอยู่ นี่ก็ฝนย้อย ฝนย้อย ก็สิเฮ็ดอีกประมาณสิบประมาณสองอาทิตย์นะพี่น้องก็สิได้กลับบ้านเนาะพี่น้องก็สิได้เมือพักอาทิตย์หนึ่ง <coughs> น่าสิไปถ่ายน่าสิไปถ่ายนำลูกนิกอนุชาอยู่พี่น้อง แล้วเบิ่งสถานการณ์ก่อนว่า เราสิได้ไปบ่เดี๋ยวก็สิได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องถ้าได้ไปก็เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งถ้าบ่ได้ไปก็ เอาบ่ได้ไปเลยพี่น้อง <laughs> ก็ท่าเบิ่งพี่น้องก็ท่าติดตามเบิ่งว่าได้ไปหรือบ่ได้ไปก็ เราก็สิ เอาไปเบิ่งว่าลูกนิก อนุชาอยู่บ้านบ่เนาะพี่น้องเนาะ แบบไปเซอร์ไพรส์เขาก็ได้พี่น้องแบบ เออไปเลยก็เราก็ไปถ่ายคลิปนำเขา มันเป็นทางใดวะหลงทางแล้วพี่น้อง ว่าสิไปถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องว่าจั่งใด บรรยากาศ ข้างหลังเนาะพี่น้อง สวนปาล์ม คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องเอาปีใหม่มาอัปเดตให้เบิ่ง ซื่อๆ ครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย จะ <laughs> เอ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะเอ้าคลิปนี้ก็ สาวปีใหม่ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกันด้วยพี่น้องฝากติดตามสาวปีใหม่บ้านนาสายฮาในพี่น้องเพราะว่าสาวปีใหม่ก็โดนๆลงเทื่อนึงเนาะก็ไปเบิ่งคลิปสั้นเนาะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง สวัสดีค่ะฝากแหน่พี่น้องบ๊ายบาย